สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้กะ เรียบร้อยเบิดแล้วครับ รอเครื่องปั่นไฟกะ พร้อมส่งงานครับพี่น้อง เฮ้ยปีนขึ้นมาซ้ำนี่ก็เมื่อย นั่งร้านหกเจ็ดสั้นนึงก็ได้ ครับ ขอบคุณนะครับพี่น้องวัดก็อยู่ทั้งคู่ งานวัดนะวัดแคบครับ เที่ยวออกมาจัดอยู่ทงนะ ครับ โอ้ตะเวนกำลังตกดินบ้านเขาครับ งามๆพี่น้อง วังใดนี่ดวงไงบักคัก ครับมองจอดรถจอดล้าเมื่อนี้พี่น้อง จะกว้างขวางครับข้างหลัง เต็นศิลปินก็เป็นระเบียบเรียบร้อยครับถ้าเมื่อใดพื้นที่เราโอเค ครับ วันนี้สาวน้อยปะทะกับมวยครับ แต่ปัญหามีน้อยหนึ่งครับเมื่อนี้คือ มีคู่คณะข้างหน้าครับ เขาได้ถอยเขาได้ถอยมาลงของเอา ลงด้านข้างเอาครับ เพราะว่าที่เป็นไฟเป็น ฟอหนาเป็นจอครับแทงเขาด้านข้างเอา ว่า ใจเขาก็บ่ได้อยาก ไปรบกวนรถไถบ่ได้อยากรบกวนคู่คณะของเพื่อนมาได้นะครับอันใดพอเลี่ยงได้ก็เลี่ยงแต่มันบ่จำเป็น ตอนแรกผมถอยเวทีไปไว้ข้างหลังไกลๆพุ่นแล้ว ต้องต้องถอยมาอีกประมาณสิบเมตร ครับ หลังเวทีก็อยู่หม่องเต้นเนี่ยครับ มันก็เป็นตามสเต็ปสเต็ปเขาก็คือเครื่องปั่นอยู่ชิดพุ่น รถพระแล้วก็หลังเวทีอยู่นี่ครับ ตาม อ่าที่เขาได้ ได้อ่า วางแผนกันไว้ตั้งแต่ต้น นอกจากเมื่อใดแคบสุดหรือเป็นเอียงสุดเขาก็จังแก้ปัญหากันอีกเทียนึงครับไปเอาอะไรแป้งเลย มื้อนี้ครับมองอาบน้ำแดนเซอร์เขาอาบกลางถนนเลยครับ สบายสบายบ้านผู้ใหญ่บ้านนะท่านครับ เพิ่นต่อท่อน้ำประปาให้อาบ สบายเลยครับ ตอนแรกคิดแผนกันไว้ว่าที่ไปอาบน้ำสระ สระเพิ่นว่ามีบ่หอยคัดนะท่าน ครับ เพิ่นก็เลยบ่อยากให้ลงครับ เห็นเด็กน้อยเล่นมือเว้นนะครับ โอ้แต่เมื่อนี้อากาศเป็นใจครับอ้าวเสียงสะบันมาแล้วครับ ปั่นไฟเรียบร้อยก็แสดงว่าอีกบ่นานเกินครึ่งชั่วโมงครับเขาก็ ทุกระบบก็น่าที่ส่งงานได้ เพราะว่าการติดตั้งเรียบร้อยไปแล้วครับรอแต่ on board มากะ ส่งงานได้แล้วครับพี่น้อง น้องๆเฮ็ดงานเสร็จแล้วก็พาแยกย้ายกันไปอาบน้ำครับ เพื่อได้กลับมาแต่งหน้าแต่งตา ครับ ได้โชว์ชุดงามๆสวยๆงามๆให้พี่น้องเบิ่งครับ รับรองมามื้อนี้อายะแน่นอนครับ เพราะว่า ทางผู้จัดก็บัตรแข็งไปแล้วครับ สองพัน พี่น้องผู้ใดที่มักครับ เรื่องหมัดมวยครับผม แรงกะมีหลายคู่ครับ น้องมาติดตามรับชม มาเชียร์กันได้ ลูกหลานผู้ใดครับ มาบ้านเขากับพ่อบรรยากาศทะเลสาบคือครับ ขนาดเมื่อวันเพิ่นว่าฝนตกอยู่เด้ มาเมื่อนี้แห้งจิ้นเลยพี่น้องแห้งสนิทเลย แนวของเรามันแรงมาโดนแล้วครับมันเป็นดินทรายน้ำตกมาสำเร็จสำนึงมันก็ ลงไปละลง ไปข้างใต้ไปแล้ว
เออ
ใช่ไหม
<laughs> ไม่อยาก เอ
<laughs> ไอ้หย่อยขึ้นมาเลย
อ ทำต่อไฟครับต่อไฟ
ขึ้นมาทำอะไร
มาต่อไฟ
<laughs>
ไฟยังไม่เสร็จเลย เดี๋ยวเป็นรูปเป็นร่างแล้ว
ย่างออกไปหาแนวกินกันนะมา มีกากไก่ครับได้หน่อวะ เนาะ มื้อนี้กับข้าวครัวอย่างว่าเห็นต้มไก่เดี๋ยววะ แม่นบ่
ไก่แมน
เออ ตักมาไว้เฮาจังไปหาเบิ่งกับข้าวตึม โอ้เงียบดีเนาะพี่น้องเนาะบรรยากาศบ้านนอกครับ เงียบสงบดีครับ คิดฮอดยามไปกรุงเทพเด้ถ่ายไปเลี้ยวไปทางไหนพ้อแต่ตึกแต่คนแต่รถแต่ลา ครับ มันก็เป็นบรรยากาศที่เมื่อยๆแหน่เนาะพี่น้องเนาะ ในความเจริญก็มีความครับ จั่งใดล่ะ คนไปเฮ็ดงานก็เงียบเหงาคิดฮอดบ้านแต่แล้วครับ ถ้าเห็นบรรยากาศจั่งซี้ แต่ก็ต้องอดทนครับบ้านเรามันแล้งพี่น้องไปสู้กันก่อน มีทุนมีฮอนก็กลับมาขุดสระ เลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงปลาเลี้ยงไก่ไปครับ <laughs> มาขึ้นมาเพียโอ้คลิปอัพคลิปเร็วๆขึ้นมาเพียขึ้นมาเพีย บ่ต้องอาศัย ไวไฟ เลยขึ้นมาเพีย อัพสามนาทีแล้ว <laughs> เสียบีครับ เลือกไปจอดมุมพุ่นเพราะว่า อีได้นอนเบิ่งมวยบ้างครับ สั้นซีพวกผมนี่ข้าม กำแพงก็ได้เบิ่งมวยบ้างครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะฝากไว้เท่านี้กันครับพี่น้องครับ ครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ